สำหรับใครนะครับที่ถามว่า patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยเอ่อการ์ดอะไรมาแรงที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะค่อนข้างตกใจ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็น่าจะสบประมาทการ์ดใบนี้ไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นก็คือ เอฟี่ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เพราะแบบความสามารถมันก็ดูเฉยๆเนาะแบบอ่านข้อมูลคร่าวๆอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอจัด deck เล่นจริงแล้วอ่ะมันกลายเป็น deck ที่โหดมากๆ อาจจะโหดที่สุดใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะ ถ้านับเฉพาะแบบว่าการ์ดใน patch ใหม่นะครับ เพราะณตอนนี้เนี่ย deck นี้ก็อือหือคว้าแชมป์แบบเยอะมากๆนะครับ ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม นี่ก็คือมีแต่ deck นี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสนะครับได้หยิบเอา deck นี้มาเล่นเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว deck นี้กัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
No is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอดของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ สำหรับ deck เอฟี่กับนิมเฟียในครั้งนี้เนี่ย ผมขอยกให้เป็น deck ที่มีความเสถียรสูงเป็นอันดับสองรองจากกิราติน่าดาร์กไลเลย เพราะว่ามันเป็น deck ที่แทบจะมือไม่บลิกเลย แล้วเราสามารถ set up board แบบเสร็จได้ไวมากๆนะครับ ในส่วนของ list card เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย e b u E X นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ e b u ธรรมดาที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดแบบการันตีการ์ด Pokemon นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับว่า e b u ใบเก่ากับ e b u ใบใหม่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแค่นิดเดียว ถ้า deck ของเราเนี่ยใส่ Pokemon สามร่างที่จำเป็นต้องจั่วหา candy อ่ะผมแนะนำให้ไปใช้เป็น e b u ใบเก่าที่ไม่ได้ fix ว่าจะต้องจั่วได้การ์ด Pokemon เท่านั้น แต่ถ้าเราเล่น deck ที่มีแต่ Pokemon basic หรือว่า Pokemon สองร่างอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้ e b u ใบใหม่ ที่การันตีจั่วได้การ์ด Pokemon มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้ในส่วนของร่างวิวัฒนาการเนี่ยก็จะมี Nymphia อี เอ็กซ์ ครับเป็นจำนวน สอง ใบ ซึ่ง Nymphia อี เอ็กซ์ แน่นอนแหละว่ามีหน้าที่ในเรื่องของการจั่วการ์ด แต่ว่าในบางครั้งก็สามารถที่จะเอาขึ้น Active Zone ไปตีด้วยก็ได้ เพราะว่าเอ่อ Energy เนี่ยเราเซตมาเป็นพลังจิต ดังนั้นเอ่อ Nymphia เนี่ยก็สามารถเอาขึ้นไปตีได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ต่อมาก็คือ เอฟี่ ครับ เอฟี่เนี่ยก็มีความสามารถในการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างดี จะแรงกว่านิมเฟียอยู่ สิบ หน่วยก็จริง แต่ว่า Damage ห่างกันแค่ สิบ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อีกทั้งมันก็ยังมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต ดังนั้นเอ่อ deck เนี้ยจะไม่ค่อยกลัวไซรัสสักเท่าไหร่ บางทีแบบว่านิมเฟียมายืนรับ damage ช่วงต้นเกม หรือว่าโดนเอ่อ damage ตีทะลุไปด้านหลัง เช่นเอ่อพิโลโมซาตีไปอะไรเงี้ย เราสามารถใช้เอฟี่เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับนิมเฟียได้ เพราะฉะนั้นไซรัสเนี่ยแทบจะไม่สามารถดึงการ์ดแนวหลังของเราได้เลย เอฟี่มันมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยตัว deck นี่มันก็มี damage ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ มันจะปิดเกมได้ยังไง ปิดเกมได้แน่นอนครับ ถ้าเราได้ตีเป็นคนแรกนะครับ หรือว่าต่อให้เราได้ตีเป็นคนที่สอง แต่ถ้าโดน damage ไม่หนักมากอะเรายืนรับ damage ไหวอยู่แล้ว deck เรามันมีการ์ดแบบฟื้นฟูพลังชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ damage ก้อนใหญ่จริงๆ ผมแนะนำให้เราใช้เป็นนิมเฟียธรรมดานะครับ นิมเฟียธรรมดาเนี่ยสามารถทำ damage ได้ max สุดเนี่ยที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยด้วยกัน ถ้าเราสามารถแบบ evo การ์ดแนวหลังเนี่ยให้เป็นร่างวิวัฒนาการได้ทั้งหมด อีกทั้งถ้าเราแบบเอ่อเจอพวกการ์ด Pokemon ที่มีพลังชีวิตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เรายังสามารถที่จะใช้ e b u i Back เพิ่ม damage ให้ได้อีกด้วย ดังนั้นนะครับนิมเฟียใบนี้เนี่ยจะเหมาะแก่การเอาไว้ใช้เคาน์เตอร์การ์ดที่มีพลังชีวิตแบบเยอะๆ และเราต้องการที่จะขึ้นไปน็อกเอาท์แบบ one shot นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ์ด item แล้วก็การ์ด support แล้วครับ ก็จะมีโปเกบอลนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มี e b u i Back ครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีผ้าคลุม หนึ่ง ใบครับ Professor Research สอง ใบซาบิน่าไซรัสมา แล้วก็กุสมาอย่างละ หนึ่ง ใบด้วยกันครับ และนี่นะครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck ที่มาแรงที่สุดใน patch นี้นะครับ นั่นก็คือ deck เอฟี่กับนิมเฟียนั่นเอง ส่วนลักษณะการเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในช่วงของ deck showcase นะครับ เปิดตาแรกมาก็เจอ deck ไฟเลยอย่างนั้นเหรอ มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ คือจะบอกว่าเวลาเล่น deck เนี้ย ถ้ามือไม่ค่อยดีใช้อีบุยจั่วการ์ด แต่ถ้ามือดีแล้วใช้อีบุยใบนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะไปเจอ baby Pokemon นะครับ เราก็สามารถที่จะ one hit เขาได้เลย แต่นี่มือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องจั่วการ์ดซะหน่อยนะครับ ลิซ่าเดิน สิบห้าใบ ไม่มีอะไรเลยเนาะเราอะ <laughs> ตาหน้าตัดการ์ดเขาเลย ไซรัส อ่ะ จั่วอีบุยก่อน การ์ดเยอะนักใช่ไหม ตัดค่ะ ไป ได้ร่างไหนมานะ นิมเฟีย โอเค ตาหน้าได้จั่วการ์ด จั่วเสร็จ ตีต่อครับ ส่วนเขาอีโวจ้า <laughs> อย่าเพิ่งรีบอีโวนะ โอ้ย โหเซ็งว่ะ ไม่เป็นไร เลยอดตีเลย ได้ดิ ว้าว ใจนึงก็อยากใช้ อยาก อีโว ใบหลังมากกว่านะ เพราะว่า เผื่อได้ เอฟี่ ไง เราจะได้ไม่ต้องถอย แล้วเราก็จะได้กดฮิลด้วย ถูกไหม อีโว ใบหลังแล้วกันครับ อ่ะ มาดูว่าจะได้ เอฟี่ ไหม โปเกบอล อีบุยแบ็ก จบ turn ครับ เหลือการ์ดแปดใบ ยังไม่ได้ใช้ Professor เลยสักใบ ถอยว่ะ แสดงว่ามือไม่ค่อยดีนะเนี่ย โดนแน่ โดนตบแน่ <laughs> ไม่ได้ขู่นะ อ่ะ จั่วการ์ดครับ ต้องได้เอฟี่ได้แล้วนะ เอฟี่มา yes จะได้ฮิวไงไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย หน้า อีโว ใบนี้นะ เพราะตอนนี้เราทำ damage สี่สิบ บวก สามสิบ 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 ร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ ไม่ใช่สิ เอาใหม่ <laughs> สามสิบ สามสิบ คูณสาม เป็น เก้าสิบ ไง เก้าสิบ บวก ร้อยสี่สิบ เป็น ร้อยสามสิบ เออ ถูกแล้ว โอ้ย งงไปหมด แต่ว่าต้องฮิวก่อน เออ เลิศ แต่ว่าก็ยังตีไม่ได้อยู่ดีเนาะ เพราะว่าจี้ไม่พอ เพราะฉะนั้นใช้ เอฟี่ตีไปก่อน Professor ครับ อืม น่าใช้ไซรัสดึง เอาไม่เป็นไร ผิดแผนไปนิดนึง ไป ก็เก็บ อี เอ็กซ์ ให้ได้สักใบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเขา อี โวดอน ใบเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยใช้ไซรัสดึงใบนี้มาตี เอาอย่างนั้นละกัน โอเค มือเขาเน่ามากเลยนะเนี่ย <laughs> เน่าสาด โอ้ยเสียงแหบ มาละ ว้าว ทันเวลาพอดี เนี่ย เขารู้ไง เขารู้ว่าแบบยังไงต้องโดนดึงไปตีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้เลย แต่จริงๆเรามีซาบีน่าอยู่ในอยู่ในเด็กด้วยนะ <laughs> ยังไงก็ไม่รอดหรอก ไปครับ Evolution จะบอกว่า A เอ่อ จะบอกว่านิมเฟียใบเนี้ย เป็น damage หลักประจำ deck นะ เออ แบบว่า ถ้าสมมติได้ตีสองช็อตอะ จริงๆ ถ้าเป็นใบอื่นอะได้หมด แต่ถ้าเราต้องการที่จะแบบ one hit แบบปังๆอะ ยังไงก็ต้องใบนี้นะครับ อืม ไป อ่ะ ยอมแพ้เลย กะว่าจะใช้นิมเฟียตีปังๆซะหน่อย <laughs> จีจีครับ เป็นไง ตาแรกสุดยอดเลยใช่ไหม
A few moments later.
มันจะมี deck หนึ่งแบบใส่ Pokemon มาเยอะมากอะมีอะไรนะ มีกิราติน่า มี Ho-Oh มีหลายอย่างเลยแหละ <laughs> สรรหาจะเล่นจริงๆ นี่ขนาดแบบ deck หนึ่งใส่การ์ดแค่ยี่สิบใบนะ เออ ถ้ามันใส่การ์ดได้เยอะกว่านี้นี่ผมคิดว่าแบบโหคนคง create deck อะไรเยอะแยะมากมายอะ ไปเปิดก่อนได้ปูดครับ จะได้ปูดของจริง หมับ เออ จะว่าไปถ้าเราใช้ อ่ะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะใช้อะไรดี อ้าว Ho-Oh สอง ไปติดใบหลังด้วย โปเกบอลครับ อีบื้ย ไม่ ถ้าเราใช้ใบเนี้ย ผมว่าตาต่อไปเราก็น่าจะ one hit Ho-Oh ได้แล้วนะ จริงๆใบไหนก็ one hit ได้ทั้งนั้นละ <laughs> แต่ตาเนี้ยก็คือตีเจ็ดสิบไง ก็เท่ากับนิมเฟียปกติ แต่ถ้าใบนี้ก็คือแปดสิบ ผมว่าเขาน่าจะถอยนะ ไม่น่าจะยืนรับ damage หรอก จบ turn ครับ ใช่ อ้าว red card บ้าเอ้ย อีบุยแบ็ก อีบุยแบ็ก และโอเคเลย เอ้า จริงๆ เพื่ออะไรอ่ะ สุดท้ายก็ติดหนึ่งจี้ถอยกลับมาได้อยู่ดี <laughs> หาจะทำเนาะ อ่ะ อีโว ครับ ต้องเหลือหนึ่งสล็อตไว้วาง อ่ะ ต้องเหลือหนึ่งสล็อตไว้วางนิมเฟียธรรมดา อ่านี่ไงมาละ อีบุย เขาเล่น deck อะไรยังไม่รู้เลย ไม่แล้ว deck showcase วันเนี้ยทำไมแม่งเจอแต่คนมือ brick วะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนดูมาคอมเมนต์อีกว่าโหพี่ชนะเขารัวๆเพราะอะไรเขามือ brick ไง บ้า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเรามือดีนะฮะ อ่ะฝั่งนั้นมาละ ก็เลยไม่รู้เลยว่าเขาเล่นเด็กอะไร <laughs> นี่ไงกิราติน่าแต่กิราติน่ามันควรจะมาตั้งแต่แรกๆปะ <laughs> อุ๊ฟ เขาน่าจะเอาซาบีน่าปะกับเออ อ่ะต่อ ถ้าเขาตีเขาก็ไม่ได้ชาร์จจี้ มับเขาให้ ผมอยากได้นิมเฟีย เนี่ยนิมเฟียเราตีได้ร้อยห้าสิบเลยนะ บวกอีบุยแบ็คเข้าไปด้วยอ่ะไม่ได้ปะ ฮิล เก้าสิบ มันจะทะลึ่งเบเบไปปะถ้าเราถ้าเราจะถ้าเราจะตี อ่ะวัดดวงไป ปึ้ง เขาไม่น่ามีการเพิ่ม damage นะ โอ้สโนว์แลก deck เนี้ยร้อยทั้งร้อยผมเล่นมาห้าหกตา ผมมือเน่าทุกตาเลย <laughs> deck ฝั่งนู้นอะ แต่บางคนบอกอุ้ย deck เก่ง deck มามืดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้สมองเยอะหน่อย no ค่ะไม่ได้ใช้แค่สมองนะใช้ดวงด้วย <laughs> ดวงในการจั่วการ์ดคือต้องดีมากอะถ้าเปิดด้วยคาบิกอนโคตรดีแล้วก็ถ้าเปิดด้วยคาบิกอนบวกกับแบบว่าจั่วได้กิราติน่าตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะโอ้โห set board ไปตั้งจี้ไปก็คือ I love it อ่ะ จี จี ครับผมไม่รอละนิมเฟิงนิมเฟีย บาย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเด็คครับ เออ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงหยิบเด็คนี้มาไต่แรงเยอะเนาะ ไม่แต่ว่า <laughs> แต่สองเกมที่ผ่านมาฝั่งตรงข้ามเขาก็มือบิกหนักอยู่ไง เออ ส่วนเราก็มือดีจัด
A few minutes later.
ๆทำไมชอบเปิดด้วยอีบุยใบนี้ปะ เหมือนจำได้ว่าเราเล่นสามตาเราจั่วได้ใบนี้เป็นใบแรกทุกตาเลยปะ ก็คือไม่ต้องใช้ละ อีบุยจั่ว อีบุยเจออะไรเนี่ย ไม่คือถ้าเราถ้าจั่วได้ อีบุย เอ็ก ใบแรกแบบเนี้ย มันจะดีมากถ้าเราแบบว่าไปเจอแบบพวกเบบี้ Pokemon น่ะ แต่นี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอ อืม มือไม่แย่ ถ้าไม่โดนรีมือ อ่ะดูดิ น้องก็คือไม่มาเลยจ้า จบ turn ครับ เขาใช้ Professor ละ ว้าย ผมไม่ชอบการ์ดใบนี้เลย แม่งแล้วเขาแบบได้ติดจี้ก่อนด้วยอ่ะ โคตรโชคดีเลย ขอให้โจทย์ได้เอฟี่ทีเฮ้อได้ฮิว อีบุย ไป ขอเอฟี่หน่อยครับ แล้วนิมเฟียคือขยันมามากนะ ทั้งนิมเฟีย อี เอ็กซ์ นิมเฟียธรรมดามาหมด yes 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 ไป ฮิว จบ turn ครับ เออว่ะ ผมต้องการผ้าคลุมด้วยนะเนี่ย ร้อยยี่สิบ ถ้าบวกเลสก็ร้อยสี่สิบ ไม่รู้ว่าเขาเอามาหรือเปล่าไง แต่ว่าก็เผื่อไว้หน่อย ต้องมีผ้าคลุมเนาะ ถ้าเขาใช้กุสมาเขาก็ใช้พร้อมเลสไม่ได้ไง ว้าว เก้าสิบ เราได้สองเวเลยอะจะใช้ อี บุยแบ็กก็ได้ หรือจะใช้กุสมาก็ได้นะครับ ใช้ อี บุยแบ็กดีกว่า สี่สิบ ไซรัส ฮิล ร้อยยี่สิบพอดีเลยเหรอ งานหยาบละ อ่ะ อีโวก่อน โอเค อีบุยตัวสุดท้ายมาละ เดี๋ยวใช้อีบุยตัวสุดท้ายจัดการ โอ้ย แต่ว่ากว่าจะชาร์จจี้กว่าจะอะไรอีกอะเนาะ สรุปผมต้องใช้อีบุยแบ็คฮิลนะเนี่ย เพราะเพราะไม่รู้ว่าตาหน้าเขาจะมีลูซามิเนะหรือเปล่าไง ลุ้นสองต่ออ่ะ หนึ่งลูซามิเนะ สอง เลส แต่ถ้าเขาใช้ลูซามิเนะเขาก็ใช้เลสไม่ได้ปะ เออ ปะ อ่ะ ถึงกับ เอ เอฟ เค หนีเลยเหรอ กลับมาก่อน <laughs> กลับมาเล่นก่อน อะไร แค่จัดการคาตานะแค่นี้ถึงกับต้อง เอ เอฟ เค หนีเลยเหรอ เกินไปปะ เขากลับมาละ เอาล่ะ มาดูว่าเขาจะใช้ลูซามิเนะไหม นี่ไง โดนไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอื้อ เขาต้องไอ้นี่ปะ อืม เขาไม่มีการ์ด แต่ก็ไม่แน่ไง ตาหน้าเขาก็อาจจะจั่วได้ก็ได้ถูกไหมล่ะ ผมปล่อยเอฟี่นะ หรือไม่ปล่อยดีวะ ไม่แต่เราไม่สามารถเอานิมเฟียขึ้นไปรับ damage ได้ไงทุกคน ถ้าเขาไม่มีการ์ด Pokemon เขาก็จะใช้ move หนึ่ง ตีไปเลย ยังไงเขาก็ยังไม่มีแต้มหรอกเอาอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ต่อให้หนียังไงก็ไม่พ้นหรอก เพราะว่าอะไรนะหรอ นี่ไง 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 เอาไม่ใช่ นี่ไง อ่ะ โอ้โห พีโดโมซ่าว่ะ ว้าว ยังไม่พอนะ อ่ะ อาจจะพอละ <laughs> ร้อยสามสิบหรอ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ เราทำ damage ได้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบบวกสามสิบ อ๋อ มันคำนวณด้านล่างให้แล้ว มึงจะกดทำบ้าอะไรล่ะ ไม่แต่ว่าพอนิมเฟีย เอ่อ พอเอฟี่ใบนี้ตุยอะ damage มันหายไปอีกสามสิบไง What the fuck ไม่พอละทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้เป็น เอาไงดีวะเนี่ยกู เราทำ damage ได้แค่ร้อยสิบเองอะอืม อ้าว เดี๋ยวก่อน เฮ้ เฮ้ <laughs> ฮิวครับ เขาจะดึงใบนี้ไปตีหรือเปล่า ขอคิดดูก่อนนะ เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าผมใช้ซาบีน่า เขาก็คงเอาเคเลสทิล่ามามาให้ตีเนาะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ใช้ไซรัสดึงอีกทีนึงไง ถ้าเขาเอาเคเลสทิล่าขึ้นมาเขาไม่มีการ์ดฮิลนะ ถูกปะ เอ๊ะเดี๋ยวเออแต่ <laughs> ผมว่าผมผิดละ ผมลืมไปว่าผมมีน็อกเดียว ผมไม่ได้มีสองน็อก โอ้ย เจเลงเทคโอเวอร์ มาอีกแล้ว วุ่นวายแล้วสิ เอาอีกแล้ว อ่ะแต่ดีเหมือนกัน เขายื้อเกมอ่ะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ไม่หรอกเป็นประโยชน์กับเขานั่นแหละ อ่า ก็คือพยายามจะเอาให้ได้นะครับ เอาไงดี อ่ะ ฮิว เก็บไซรัสไว้ นี่จัดการเคเลซิล่าครับ ไป ผมว่ายังไงผมก็ชนะตาเนี้ย ไป ดูซิ เขาจะแก้เกมยังไง เคเลซิล่าอีกใบ อืม อืม <laughs> มา เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า บัสโบ อย่าให้มันยืดเยื้อไปมากกว่านี้เลย แต่ deck เรานี่เหม็นแบวมากเลยนะ ดูดิ การ์ด Pokemon ก็คือแบบโลกสีชมพูมากนะครับ <laughs> เป็น deck สำหรับคนน่ารัก จี จี ครับผม อืม เรียบร้อย ก็แค่นั้นแหละ <laughs> จริงๆเกมนี้มันจะจบตั้งนานแล้ว ยืดเยื้อกันอยู่นั่น เป็นไง นะครับ สำหรับ deck นิมเฟียกับเอฟี่นะครับ หรือว่า deck แบบว่าศูนย์รวม Pokemon สีชมพูสุดน่ารักนะครับ ก็เป็น deck ที่มาแรงมากๆในช่วงนี้นะครับ ตอนแรกก็หลายๆคนก็มองว่า เอ้ย เอฟี่มันความสามารถธรรมดาจัง แค่ฟื้นฟูพลังชีวิตมันจะไปแบบโดดเด่นอะไรอะไรเงี้ย กลายเป็นว่า เออ ตัว deck มันพอแบบมันมารวม deck แล้วมันดูน่าสนใจกว่าที่คิดนะครับ เออ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็น deck ที่คนนิยมแบบหยิบมาไต่ rank รวมไปถึงแบบหยิบมาใช้แข่งก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เออ เพราะว่าโดย เพราะว่าภาพรวมของ deck เนี้ยมันค่อยๆแบบ ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ win rate ก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ อืม แต่ว่า เอ่อ สาเหตุหนึ่งนะที่ผมมองว่า deck เนี้ย มันค่อนข้างที่จะเก่งใน patch นี้เนี่ย เพราะว่าช่วงเนี้ยคนนิยมเล่น deck ที่เน้นตอด damage ช่วงต้นเกมอะนึกออกปะเออ จะไม่ค่อยแบบใช้ deck ที่เป็น damage ก้อนใหญ่ ถามว่าพอมีไหมพอมีแต่ไม่เยอะ พวก deck ที่เป็น damage ก้อนใหญ่ก็จะมีลิซาดอน ไคริว Lugia อะไรประมาณนี้ที่ทำ damage แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่มันจะสามารถ one hit การ์ดพวกนี้ได้ ถ้าไปเจอ deck พวกนั้นอะเราอาจจะเหนื่อย แต่ว่าถ้าไปเจอพวกที่ตอด ห้าสิบ เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย เราสู้ได้สบาย เพราะว่าความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตของ deck เราค่อนข้างดี และ damage เราก็ไม่ได้แย่ ถึงแม้ว่า damage มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อาจจะมี damage ก้อนใหญ่จากนิมเฟียประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกอะไรเงี้ย แต่ว่า เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็สามารถจบเกมได้ด้วย damage ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่แหละนะครับ เออ อ่ะสำหรับใครที่แบบว่า ชอบแบบความสดใสน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังมองหา deck แบบมาใช้ในการไต่ rank อยู่ เพราะว่า deck เนี้ยน่าจะเสถียรแล้วก็ไต่ rank ได้ flow ที่สุดแล้วใน patch นี้นะครับ เออ อ่ะ ลองหยิบไปใช้ตามกันดูนะครับ